อันดับแรกก็เปิดตัวโปรแกรม II ใช่ไหมครับ Excel ขึ้นมานะ
ครับ
II ตัวนี้นะครับ Excel ปึ๊บนะครับ แล้วก็ สายใช่ไหมครับ ดู device ก่อน
เป็นคอม
COM port เป็น COM 7ตัวนี้นะครับ ถอดสาย
ครับ
ถ้าไม่เจอต้องลง driver ใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับพี่
โอเคครับ เจอ driver สาย COM 7แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น COM 7นะครับ แล้วตัวนี้ก็3 ถึง 8
ครับ
โอเคครับ ครับ ทีนี้ถ้าเราจะ backup ทั้งหมดเลยทำไงบ้างครับ
เข้าไปที่ controller ครับ
Controller
ครับ
ครับ
All Data Backup
All Data Backup นะครับ
Save File As
Save File As มันจะ backup อะไรบ้างครับตัวนี้
Parameter Position Program แล้วก็ Symbol ครับ
อ๋อ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อนแล้วกันครับตัวนี้
เลือก ครับ
Parameter II ครับ save นะครับ
ครับ
โอเคครับปึ๊บเสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมมันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอยู่3โปรแกรมตัวนี้
ก็อันนี้ที่แก้ speed ไปครับโปรแกรม2
ครับ
50ก็คือถ้า speed มันช้าเนี่ยเหมือนกาวมันจะหนาพี่ก็ต้องมาไล่ set up เอาว่าพี่จะเอาหนาหรือเอาบาง
ครับ
เส้นกาว
speed ก็เปลี่ยนตรงนี้ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีตรงไหนครับ
มีตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะครับ อีกที่หนึ่ง speed ปกติเขาตั้งไว้2,000
ครับ
อันนี้เหลือ50นะครับ save ก่อน
ตัวนี้ก็ 2,000
ตรงนี้ก็2,000นะครับ แล้วก็มีตรงไหนครับ speed
ไม่มีแล้วครับ ก็มีที่โปรแกรม Home
Program Home อ๋อตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็2,000เหมือนกันใช่ไหมตัวนี้
ครับ
โอเคครับ แล้วก็การ teaching ก็มาที่
เข้าไปที่ position นะครับ
position ตัวนี้นะครับ
ครับ
ปึ๊บ ครับ แล้วก็ อย่าง
แก้
อันนี้ถ้าตอนที่เราจะ teach ก็คือเรา ติ๊กตรงนี้ใช่ไหมครับ ติ๊กแกนที่เราต้องการ teach ใช่ไหมครับ
ครับ
เลือกโหมด manual ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ผมลองตีดูนะครับ สมมุติว่าเราติ๊กตรงนี้ใช่ไหมครับสองอันนี้แล้วเรากดตี ตัวนี้นะครับ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้จะไม่มาใช่ไหมครับ
ครับ ถ้าจะทีพร้อมกันทั้งสามแกนก็ ติ๊กทั้งหมดเลยครับ
ที่ทั้งหมดครับ
แล้วก็ คลิกไอคอนเนี่ยครับ
ตัวนี้ครับ
ครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับ เหมือนอันนี้เวลาเราแก้เฉพาะนี้ใช่ไหมครับเราก็ติ๊กเฉพาะสองตัวนี้
ครับ
ติ๊กเสร็จปุ๊บก็กด ดาวน์โหลดตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็ write yes ใช่ไหมครับ
ครับ แกน Z นี่91นี่โอเคแล้วใช่ไหมพี่หรือว่าพี่จะที
ก็เดี๋ยวค่อยตีเราก็ได้ครับ
ไปปรับ ครับ
โอเคได้นี่ลบทิ้งไปก่อน
ลบแล้วก็โหลดมาใหม่
น่าจะแค่นี้นะครับ แล้วเวลาเราเอา backup ขึ้นมาใช้ครับ
เออ แล้วมันไปลองกันดู
ครับ
พี่เข้าไปที่ controller เหมือนเดิมครับ
Controller นะครับ
All data backup
อ๋อ data backup
ได้พี่ต้องปิดหน้าต่างนี้ก่อน ปิดให้หมดเลยครับ
ครับ
แล้วก็ไป controller ใหม่
Controller นะครับ
ก็ all data backup transmit ใช่ใช่ แล้วก็ไปเลือกไฟล์
แล้วก็มาเลือกใช่ไหมครับ
ก็
คลิกเอาใช่ไหมว่าจะเอาอะไร
ใช่ อันนี้มันคือเลือกโหลดพี่ว่าพี่จะโหลดอันไหนมั่ง
แล้วก็ ครับ
ถ้าเลือกเฉพาะโปรแกรมก็ติ๊กอย่างอื่นทิ้ง
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ transmit to controller เข้าไป มันก็จะโหลดให้เฉพาะโปรแกรม
อ๋อโอเคครับ
แล้วก็มี split file split file ก็คือแยกไฟล์ออกจากกันนะครับ แยกไฟล์โปรแกรม
อ๋อ
แยกไฟล์ position อะไรเงี้ยพี่
อ๋อโอเคครับ อ๋อ split file ได้ด้วย
ครับ
โอเคครับ
แล้วก็ backup หรือพี่จะเลือก backup แค่พารามิเตอร์ก็ได้พี่
อืม
ก็คือเปิดพารามิเตอร์ขึ้นมา
พารามิเตอร์ ตัวไหนครับ
ตัวตรงนี้ parameter edit
อ๋อ edit
แล้วก็กด save as ครับ
save ตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็เก็บไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็นพารามิเตอร์ต่างหาก แต่ว่าในตัวเนี้ยเราก็ save ไว้หมดแล้วถูกไหมครับ controller ตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ โอเคครับน่าจะประมาณนี้นะครับ ครับ ครับ